ปกตินะคะ working woman อย่างดิฉันเนี่ยซื้อของเข้าบ้านในการช้อปปิ้งออนไลน์เท่านั้นเลยค่ะ แต่จะช็อปยังไงให้คุ้มที่สุดคุณแม่ยุคใหม่อย่างไอซ์ก็ไม่พลาดค่ะทำยังไงไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ แค่สมัคร Kao Smile Club ก็จะได้สิทธิพิเศษจากทุกแบรนด์ในเครือคาโอ สกินแคร์ beauty ของใช้ในบ้านเอ่ยใดคาโอเมอรี่ก็ด้วยนะคะ
วิธีสมัครก็สุดแสนจะ easy กด Add Official Account ในบ้านเขียว Add เรียบร้อยก็จะมีปุ่มเมนูให้กดสมัครสมาชิกสมัครสมาชิกกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน
กด
แค่นี้ก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว
ถ้าพูดถึงแบรนด์ในเครือคาโอนะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมอรี่
เรือแรงทีและ
ลอรีเอ
เจอกันมีเพลงมาจิกลี
แอทแท
ไฮโต
เฟซ่า
มากกว่าเวทุม
มีครบจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ของใช้คุณแม่ยันของ baby คือช็อปของออนไลน์ในเครือคาโอตาม Marketplace ต่าง ๆ นะคะ ก็สามารถสะสมคะแนนผ่านทาง Kao Smile Club ได้สบาย ๆ เลยค่ะ
วิธีสะสมคะแนนก็ง่าย แค่ Copy เลขออเดอร์หรืออัปโหลดใบเสร็จจากช่องทาง Marketplace มาสะสมคะแนนใน Kao Smile Club ทางบ้านเขียว แค่นี้ก็สะสมคะแนนเรียบร้อยแล้วค่ะ
คะแนนที่สะสมไว้เอาไปแลกของด้วยได้นะ
โอ้จริงเปล่า เลือกแลกของรางวัลได้ตามต้องการเลยนะคะ เป็นของร้านคาโอ หรือว่าจะไปเป็นโค้ดส่วนลดในร้าน Kao Smile Club ก็ได้ค่ะ กดเข้าสิทธิเมนูพิเศษแล้วเลือกได้เลย
ถ้ายังไม่สมัครรีบสมัคร
Kao Smile Club นะคะ มีแต่คุ้มกับคุ้มต้องไปสมัครแล้วค่ะ Kao Smile Club